น้องลิซ่าแอบหนีเที่ยวญี่ปุ่นกับคุณแม่ค่ะ ตกช่างภาพหนุ่มอเมริกันคนนี้ พร้อมกับอวดโชว์ลูกๆหลังถึงเกาหลีใต้ สวัสดีเพื่อนๆชาวบลิงทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาดูโมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะ ระหว่างน้องลิซ่าและคุณแม่จิตทิพย์กันบ้าง ล่าสุดคุณแม่จิตทิพย์นะคะ ก็มาลงรูปบนอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ เที่ยวกับลูกก็จะประมาณนี้เนาะ ลงรัวๆ5รูปด้วยกันค่ะ ก็เป็นรูปที่น้องลิซ่าได้เที่ยวพักผ่อนกับคุณแม่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ด้านหลังของรูปนี้ก็จะเป็นโตเกียวทาวเวอร์ค่ะ กับลุคสบายๆ ท่องเที่ยวพักผ่อนตามประสาแม่ลูกค่ะ เป็นการพักผ่อนนะคะ เป็นการเติมพลังร่างกายและแรงใจค่ะ น่ารักมากๆ ตามที่น้องเคยสัมภาษณ์กับ Rolling Stone นะคะว่า ถ้าหากมีเวลาว่างๆ ก็จะกลับบ้านกลับประเทศไทย และออกไปเที่ยวพักผ่อนกับคุณแม่ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งน้องลิซ่าก็สามารถทำได้ค่ะ ทำมาโดยตลอด และโพสต์ล่าสุดนะคะ คุณแม่ก็มาลงรูปอีกว่า ตามนี้เนาะ เป็นลงรูป4รูปด้วยกันค่ะ ลุคน่ารักสบายๆนะคะ ใส่กระโปรงคู่ ถ่ายรูปผ่านกระจกค่ะ และรับประทานอาหารด้วยกัน และรูปนี้นะคะ เราไม่ค่อยจะได้เห็นน้องลิซ่ามุมนี้เลยละค่ะ เซลฟี่กับมาร์กหน้านะคะ ธรรมชาติเรียวจริงไรจริงค่ะ และเรื่องนี้ค่ะ น้องลิซ่ามาลงรูปผ่านบัญชีตัว L Family นะคะ ก็เป็นบัญชี Instagram ส่วนตัวของลูกๆของน้องลิซ่าค่ะ กับแคปชั่นหัวใจสีขาว โพสต์รูปนี้นะคะ เป็นโพสต์ของน้องลูอิดค่ะ ก็มีความคุณแม่น้องลิซ่านะคะ มาเกาหนวดเกาคางให้น้องน่ารักมากๆเลย ทั้งนี้นะคะ ก็ยังมีหนุ่มเฟรเดริกอาโนนะคะ ทายาทในเครือ LVMH ค่ะ ก็มากดหัวใจให้น้องลิซ่าอีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เจ้าตัวก็เพิ่งจะมากด follow account นี้ด้วยละค่ะ และสุดท้ายนะคะ น้องลิซ่าก็สามารถตกหนุ่มสตรีเวนคายนะคะ ก็เป็นช่างภาพชื่อดังชาวอเมริกันค่ะ ทำงานที่นิวยอร์ก ยังทำงานร่วมกับศิลปินชื่อดังระดับโลกมากมายนะคะ อย่างเช่นเลดี้กากาค่ะ และมาดอนน่า ก็เพิ่งจะเข้ามากดติดตามน้องลิซ่าอีกด้วยละค่ะ เราก็มารอดูกันต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรให้กับแฟนๆได้เซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่า เช่นเคยนะคะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ